สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบสี่สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วรถยนต์บรรทุกเทท้ายติดตั้งปั้นจั่นรถยนต์บรรทุกหกล้อสัมภาระและก็เรือท้องแบนพร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด ตำรวจตระเวนชายแดนยี่สิบเอ็ดและก็มณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้า ดำเนินการออกพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลดอนแรดโดยได้ดำเนินการให้บริการรับส่งประชาชนในการเดินทางสัญจรเข้าออกจากพื้นที่น้ำท่วมซึ่งได้ให้การสนับสนุนเรือท้องแบนติดตั้งเครื่องยนต์ในการลำเลียงประชาชนขนย้ายสิ่งของไปกับจากบ้านหนองน้ำใสหมู่สิบเอ็ดบ้านโนนทรายหมู่หกนะฮะรถยนต์บรรทุกเทท้ายติดตั้งปั้นจั่นในการรับส่งประชาชนพร้อมทั้งขนย้ายถุงยังชีพน้ำดื่มไปกลับนะครับจากบ้านดอนแรดหมู่สองหมู่สิบสี่และก็หมู่สิบห้า โรงเรียนดอนแรดวิทยาและ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรดถุงยังชีพเนี่ยนะฮะน้ำดื่ม รวมทั้งกับพี่น้องประชาชนที่เข้ารับบริการด้วยนะตรงนี้อยู่ที่ในพื้นที่ของตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ